อสมทเชียงใหม่ กงสุลอินเดีย ร่วมกับภาคีเครือข่ายแจกอาหารกล่อง น้ำดื่ม ที่บริเวณหน้าสำนักงานอสมทอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีการจัดกิจกรรมแจกอาหารกล่อง และน้ำดื่มให้แก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 โดยมีสถานกงสุลอินเดียประจำจังหวัดเชียงใหม่ ร้านอาหาร สถานบันเทิง ตลอดจนภาคีเครือข่ายในจังหวัดเชียงใหม่ ต่างได้พากันนำเอาสิ่งของต่างๆมากมาย ทั้งอาหารกล่อง อาหารแห้ง น้ำดื่ม ไข่ไก่ ขนมต่างๆมาแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนเกือบ 300 คน ซึ่งต่างได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด-19 ในรอบใหม่นี้ แม้ว่าจะไม่ได้ช่วยกันอย่างเต็มร้อย แต่ถือว่าช่วยกันได้ในระดับหนึ่ง การแจกสิ่งของในครั้งนี้ ทางอสมทเชียงใหม่ ได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี วลิศลาทินนา นิว108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน
ต้องขอขอบคุณนะครับทางเทศบาลตำบลหนองปากครั่งนะครับ ให้การอำนวยความสะดวกนะครับพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจอสมนะครับ ในการเข้ามาช่วยเหลือกันนะครับท่านที่ลงทะเบียนนะครับ มี2รูปแบบครับ สแกน QR code ไทยชนะรวมถึงเรื่องของการลงทะเบียนลงชื่อนะครับเบอร์โทรและเวลาเข้าในการรับของ รับเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะครับเพื่อนบ้านวันนี้เราก็จัดให้นะฮะเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับ รับไปเลยนะครับ แล้วก็ขอความกรุณาเข้ากล่องนะครับท่านละไม่เกิน3กล่องนะครับ ถ้าครบ3กล่องแล้วปลายทางรับอาหารแห้งนะครับ เป็นของแห้งเลยนะฮะไปด้านหน้าเลยครับ ถ้าเข้ากล่องครบ3ผู้ประกอบการครับช่วยสังเกตด้วยนะฮะผู้ประกอบการที่แจกนะครับ เนื่องจากว่าเราอยากแจกให้คนข้างหลังมาอีกเยอะนะครับ ข้างหลังเดี๋ยวไม่พอนะครับกลัวข้างหลังไม่พอนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็มารับตรงเข้ากล่องเข้ากล่องละ3ชุดนะครับ แล้วก็อาหารแห้งตรงสุดท้ายเลยนะครับ ตรงทางออกเลยนะครับ ถ้าครบ3ชิ้นแล้วนะครับเข้ากล่องครบ3ชิ้นแล้วก็3กล่องแล้วก็ขอความกรุณานะครับ สามารถที่จะรับอาหารแห้งตรงปลายทางทางออกแล้วก็กลับได้เลยนะครับเราขอความร่วมมือไม่ให้อยู่ออกันเยอะนะครับ ทางเทศบาลตำบลหนองปลาครั่งนะครับ สามารถที่จะ ดำเนินการได้ตามระเบียบของท่านได้เลยครับผม ในการอำนวยความสะดวกนะครับ ขอให้เว้นระยะห่างนะครับ เว้นตามระยะห่างนะครับ
ไม่ต้องพูด
ซึ่งจากนี้เราก็จะมีการขอบคุณทั้งผ่านทางสื่อวิทยุอสมทครับ FM 100.75 นะครับ แล้วก็ขอบคุณผ่านทาง Facebook Live ของอสมทนะครับ แล้วก็มีการ ทำสกู๊ป